พอเข้าสู่พศ 2565 เนี่ย เรื่องของชีวิตเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคุณก้อย
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินนะคะ
ค่ะใช่
เพราะว่าสินค้าเนี่ยปรากฏว่าทยอยปรับราคาขึ้น
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดกันถึงหมูแพงใช่ไหม
ค่ะ
จนกลายมาเป็น
ใช่ค่ะหมูแพง
วลีเด็ดในโลกออนไลน์เลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะโชว์รวยเนี่ย เดี๋ยวต้องโชว์เนื้อหมูก่อนเลยนะคะ เพราะว่าจากราคาหมูที่แพงขึ้นก็เลยทำให้หลายๆร้านนะคะ ก็มีการปรับราคาด้วยความที่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ต้องแบกรับเรื่องของต้นทุนด้วย แต่วันนี้ค่ะปรากฏว่าหมูแพงไปแล้ว
ใช่
มีการแจ้งปรับราคาไข่ไก่ด้วย โอ้โห ไข่ไก่นี่ถือว่าเป็นอาหารหลักนะคะคุณก้อยค่ะ
ค่ะ
ทานกันทุกเพศทุกวัยเกือบทุกบ้านเลย
อืม
ปรากฏว่า ราคาถูกปรับขึ้นนะคะ ไปสำรวจในพื้นที่ตลาดแต่ละจังหวัดกันหน่อย ยกตัวอย่างกันมาสัก2พื้นที่นะคะ เริ่มที่อุทัยธานีกันก่อนค่ะ ภายหลังจากที่มีการแจ้งปรับราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มนะคะ ที่ปรับราคา 3 บาทต่อฟอง แล้วก็เริ่มต้นกันวันนี้สดๆร้อนๆเลย 10 มกราคมเป็นวันแรก
ค่ะ
ปรากฏว่าในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลหนองฉางนะคะ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ นี่ร้านเขาก็ติดป้ายราคาไข่ไก่วันนี้เบอร์0ก็แผงละ 115 บาท เบอร์1 110 บาทนะคะ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ต่างๆหลากหลายเลย ไข่เยี่ยวม้าก็มี อย่างคุณพี่เจ้าของร้านเล็กไข่สดเนี่ย คุณโกศลนาดำอายุ 36 ปี บอกว่าตอนนี้เนี่ย ในร้านเขาก็ปรับราคาขายไข่ไก่ขึ้นมาอีกแผงละ 5 บาททุกเบอร์ เพราะว่าราคาหน้าฟาร์มมันปรับขึ้นมานะคะอีกรอบ ตอนแรกเนี่ยแจ้งว่าจะมีการปรับขึ้นราคามาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าเพิ่งมาปรับขึ้นจริงๆวันนี้ ทำให้วันนี้ที่ร้านเลยต้องปรับราคาขึ้นตามไปด้วย เพราะว่าต้นทุนที่รับมาก็เพิ่มสูง
อ๋อ เอาไปมอบให้ผู้กักตัวโควิดครับ
ตาม ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกรอบ แต่ว่าใจจริงเนี่ยไม่อยากให้มีการปรับขึ้นมาอีกนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหนี่ขนาดคนขายเองเขาก็เห็นใจประชาชนหรือว่าผู้บริโภคนะคะ ก็มองว่าเดือดร้อนมากอยู่แล้ว ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าแก้ไขในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคด้วย ก็มีประชาชนนะคะเขาก็ลำบากกันตอนนี้ยอดขายที่ร้านเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบมากนัก อาจจะเป็นเพราะว่าราคาเนื้อหมูก็เพิ่มสูงขึ้นมามาก ก็ประชาชนเขาก็หันมาซื้อไข่ไก่ไปทานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ วันนี้อาจจะวันแรกด้วยเนาะก็ต้องดูกันต่อไปนะคะอ่ะนี่ที่อุทัยธานีนะเขาก็ ปรับขึ้นแล้วนะคะ คนขายทีนี้ไปที่ตลาดสดใจกลางเมือง8ริ้วค่ะ ปรากฏว่าในช่วงเช้าประชาชนนะคะเขาก็ต้องมาจับจ่ายซื้อของค่ะ สินค้าต่างๆนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ไข่ไก่เนี่ย แต่ว่าค่อนข้างที่จะบางตานะ หลังจากที่มีการปรับราคาเนื้อหมูขึ้นมาก่อนหน้านี้ วันนี้เนี่ย อันนี้เป็นวันแรกที่มีการปรับราคาไข่ไก่ บรรยากาศก็เงียบเหงา คุณกฤษดาเกตมาลาอายุ60 ปีเป็นพ่อค้าขายไข่ไก่นะคะแถวถนนเรืองวุฒิแถวถนนเรืองวุฒิค่ะข้างศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่าก็รับไข่ไก่มาจากฟาร์มนะคะที่ตำบลเทพราชที่อำเภอบ้านโพแล้วก็มาขายให้กับประชาชนในตัวเมืองตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ปรับขึ้นราคาเพราะว่าอันนี้ยังเป็นตัวเก่าที่ไปรับมาแล้วก็ยังขายไม่หมดไงนี่พ่อค้าเขาก็มีความซื่อสัตย์นะแล้วก็ตอนนี้ตัวเองก็ขายได้วันละ 50-70 แผงต่อวันอันนี้ก็ขายตามปกติแต่ถ้าหากมีการปรับขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยลูกค้าบางส่วนก็คงจะหายไปหรือว่าซื้อแบบเป็นลูกไม่ยกไปทั้งกระบะ ถ้าหากขายไข่ไก่ชุดนี้หมดแล้วก็คงต้องปรับขึ้นราคาตามที่มีการประกาศขึ้นหน้าฟาร์มก็รู้สึกสงสารลูกค้านะคะที่ต้องมาแบกรับราคาไข่ไก่เนื้อสัตว์แล้วก็สินค้าอื่นที่ทยอยปรับขึ้นราคา อีกคนนึงนี่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไข่แม่อีฟแน่นอนชื่อร้านนี่ก็ต้องใช้ไข่อยู่แล้วนะคะคุณมนทิชาอุดมศรีวัฒนา ก็ที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ชื่อดังของฉะเชิงเทรา ซึ่งเมนูอาหารเกือบ 90% ค่ะดูจากชื่อร้านเขาบอกต้องมีไข่ไก่เป็นเครื่องเคียงในเมนูต่างๆพอหลังจากประกาศปรับขึ้นราคาไข่ไก่ก็ต้องบอกว่าที่ร้านเนี่ยโอ้ได้รับผลกระทบเพราะว่าเมนูอาหารส่วนใหญ่ของทางร้านนะคะก็จะใส่ไข่ไก่ตามเมนูก็ต้องใช้ไข่ไก่วันละประมาณ80กระบะแล้วไหนจะเนื้อหมูอีกนะคะ100 กิโลกรัม
ค่ะ อืม
การปรับขึ้นราคาในครั้งนี้ทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่ถือว่าได้รับผลกระทบมากซึ่งก่อนหน้านี้ทางร้านก็ยังคงประคองไม่ปรับขึ้นราคาอาหารแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องหาวิธีในการปรับตัวเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อลูกค้ามากนักโดยขึ้นราคาจากเมนูบางรายการเพียงเท่านั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะลองเล่าให้เราฟังได้นะคะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวปิดท้ายด้วยเรื่องนี้หน่อยเพราะว่า
อืม
ปรากฏว่ามีข่าวว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะคุณจุรินทร์
ค่ะ
ลักษณวิศิษฏ์ค่ะก็พูดถึงกรณีที่ราคาสินค้าขึ้นนะคุณก้อยโดยเฉพาะไข่ไก่ใช่ไหมแล้วก็เนื้อไก่ที่ทยอยปรับตัวก็บอกว่าตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ยังไม่อนุญาตให้มีการขึ้นราคาสินค้านี้นะนี่ท่านรัฐมนตรีบอกแบบนี้ซึ่งก็อาจจะมีการฉกฉวยขึ้นราคาก็จะดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้เป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคและหากมีความจำเป็นต้องขึ้นราคาสินค้าในรายการใดเนี่ยก็สามารถทำได้ทำเรื่องมายังกระทรวงพาณิชย์เพื่อพิสูจน์เป็นรายกรณีไปว่ามีความจำเป็นแต่ท่านคะแต่เขาขึ้นกันหน้าฟาร์มหน้าตลาดกันไปแล้วนะวันนี้เป็นวันแรกด้วยนะคะยังไงต้องคงตรวจ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมขึ้นกันอึกทึกกันนะคะทุกๆภาคส่วนเลยอย่างงี้ทางหน่วยงานของรัฐบาลเองก็ต้องเข้าไปแก้ไขเร่งด่วนนะคะช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ